เมื่ออาทิตย์อุทัยทอแสงรางรางผ่านกลีบเมฆในเวลาย่ำรุ่งของวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงปลายรัชกาลที่ห้า หม่อมเจ้าหญิงองค์แรกได้ประสูติแด่หม่อมเจ้าหญิงอาภาพันนี พระชายาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณ กรมหมื่นสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ องค์ต้นราชสกุลสวัสดิวัฒน์ พระนามซึ่งพระธิดาองค์น้อยทรงได้รับในเวลาต่อมาว่ารำไพพรรณี บ่งบอกถึงที่อยู่ที่ถึงในกาลเวลารุ่งอรุณที่ประสูติ ส่วนพระนามรำลองท่านหญิงนา เปรียบเสมือนคำพยากรณ์ไกลๆว่าเมื่อทรงเจริญพระชันษาจะประทับอยู่ใกล้ชิดกับชาวไร่ชาวนา ท่านหญิงนาหรือท่านหญิงรำไพพรรณี ทรงเป็นพระธิดาองค์แรกและพระองค์เดียวในพระมารดา แต่ยังทรงมีเจ้าพี่เจ้าน้องหญิงชายต่างพระมารดาอีกหลายสิบองค์ เริ่มแรกเดิมทีท่านหญิงนาท่านหญิงรำไพพรรณีประทับอยู่ณสถานที่ประสูติคือวังประทุมวันวังส่วนพระองค์ของพระบิดาจากนั้นพระบิดาได้ทรงนำท่านหญิงนาซึ่งในขณะนั้นมีพระชันษาประมาณสองปีพระวรกายสมบูรณ์ถวายตัวแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าผู้ทรงเป็นสมเด็จป้าการถวายตัวเช่นนี้เป็นไปตามราชประเพณีในสมัยนั้นเพราะราชสำนักวังเจ้านายเป็นสถานที่ซึ่งเด็กๆจะได้รับการอบรมการศึกษาการฝึกฝนนานาประการอยู่ในยุคที่ระบบโรงเรียนยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นท่านหญิงนาจึงได้ย้ายมาประทับอยู่ในใต้ร่มพระบารมีของสมเด็จป้าพระองค์นี้ณพระตำหนักสวนสี่ฤดูพระราชวังดุสิตใกล้กับพระที่นั่งอัมพรสถานที่ประทับในขณะนั้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ท่านหญิงนาหรือท่านหญิงรำไพพรรณีได้ทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบเอ็ด และต่อมาครั้งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระองค์เป็นสมเด็จพระบรมราชินีพระอัครมเหสีตั้งแต่นั้นมา